ขายด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช
ขาย่อะไรยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์ฮะที่มาร่วมเป็นสปอนเซอร์กับ Miss ACDC 2025ครับก็มาทั้งใน ของบ๊วยรัศมีแขแล้วก็น้ำพริกรัศมีแขด้วยก็เปิดตัวเป็นที่แรกเลยที่นี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ที่มาที่ไปยังไงคือ แพ็กเกจชักชวน
จริงๆเราเป็นก็จริงๆด้วยความที่เราสนิทกับพี่เกดอยู่แล้วแล้วก็ เวที ACDC อ่ะพี่ Miss ACDC อ่ะพี่เกดนะฮะก็คือ อยู่กับพี่เกดมาค่อนข้างนานมากแล้วพี่เกดก็บอกเสมอว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่พี่เกดเนี่ยอยากจะทำตรงนี้ต่อไปแล้วพอ ด้วยความที่เราสนิทกันเราก็ไม่ชะล่าใจเลยพี่เกดบอกเฮ้ยอยากร่วมเป็นสปอนเซอร์ไหมเราบอกได้เลยยินดีเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยฮะที่ได้เป็นการสนับสนุนเขาเรียกว่า จากฝั่ง ด้วยตัวบ๊วยรัศมีแขเองผลิตภัณฑ์ของแขเองที่แบบว่าสนับสนุน LGBTQA+ บวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเต็มที่ครับ
สินค้ามีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
จริงๆก็เราก็จะขายประเภทแบบบ๊วยมะขามอะไรอยู่แล้วเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ก็จะมีหลายๆกรุ๊ปทัวร์ที่เขานำสินค้าของแขเนี่ยเวลาไปต่างประเทศรวมถึงไม่ว่าจะเป็นRoyal Orchid ของการบินไทยที่ไปแจกลูกค้าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเพิ่มอะไรนิดนึงว่าช่องทางมันมีตรงนั้นเราก็เลยใส่น้ำพริกลงไปเพราะว่าในเมื่อมันก็จะเป็นกลายเป็นแพ็กเกจที่ของแขก็จะเหมาะในเรื่องของการเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสำหรับคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศคนที่ทำทัวร์ก็จะแบบเฮ้ยแขมีน้ำพริกด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็งอแงอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเรียกว่าไม่ชอบอาหารยุโรปอะไรเงี้ยก็จะมีตัวนี้ก็คือเรียกได้ว่าพ่วงไปด้วยเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับที่ตอนรายการที่ไปร่วมต่างประเทศได้เอาไปให้แฟนๆเกาหลีไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วในส่วน Physical Asia ก็ เราก็อยู่เป็นเนาะเราก็เอากางเกงช้างก่อน ตอนนี้เอาอะไรไปฝากดีกางเกงช้างแล้วเราก็พก snack ของเราไปด้วยก็คือแจกทีมงานทั้งสตูเลยเขาก็ได้ชิมกัน
แล้วเขาบอกว่ายังไงบ้าง
อร่อย ชอบดีใจอะไรอย่างเงี้ยฮะน่ารักแต่ก็บอกกันเลยว่าถ้าหากว่าตอนนี้ถ้าหากว่าเกิดอยากชิมแล้วก็อาจจะต้องเป็นในส่วนเพิ่มมาที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขายใน 7-Eleven แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีไลฟ์ TikTok บ้างแล้วเพราะว่าปกติแล้วบางคนไลฟ์ TikTok ก็เมาท์มอยพูดคุยแต่ไม่เคยแบบ ได้มีโอกาสมาขายของตัวเองอะไรในไลฟ์ TikTok เลยก็ถือว่าตอนนี้ก็เริ่มเปิดใน TikTok ก็จะเป็นเรื่องของน้ำพริกแล้วก็บ๊วยฮะ
แล้วก็เขาจะเรียกภาษาเกาหลีเขาเรียกบ๊วยว่ายังไง
อ๋อแขกเรียกว่า dry peach ง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็มี tamarind อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็มีมาใหม่อีก2ตัวแต่ว่า ตัวสองตัวนี้ก็โอเคการตอบรับก็ดีก็คือเป็นอัลมอนด์แล้วก็เป็นเมลูเกตซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ลูกเกดนะคะเป็นเมลูเกตเฉยๆแต่อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรานำเข้ามาจากออสเตรเลียเลยอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไหนที่เรียกว่าขายดีที่สุดเลยครับ
เอาตอนนี้ก็ถ้าอันดับหนึ่งก็ได้เป็นบ๊วยซองชมพูฮะก็เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเชิญพี่นักข่าวนะฮะเดี๋ยวให้น้องเตรียมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะมาแล้วค่ะ
ว้าว เตรียมบวยให้นักข่าวด้วย
แล้วล่าสุดรายการเยอะเหลือเกินแล้วล่าสุด
ค่ะ
on อีกละรายการเรียลิตี้โชว์
นะ
ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรายการ X Love ทาง VTV ครับ
เออ
ก็เป็นเขาเรียกว่า Reality Show แบบว่า เกี่ยวกับความรัก รายการแรกในประเทศไทยแล้วก็ อ่ะไหนๆก็ออนไปละเราก็พูดได้เลยก็ได้แต่ความพิเศษตรงนั้นก็คือ น้องๆที่เข้ามาตรงนั้นนะ เขามีหลากหลาย รสนิยมทางเพศมาก ไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายแต่บอกเลยตรงนี้เลย
มีทั้งแบบ LGBT ยูริ
LGBTQAI+ บวก A X Y Z บวกลบคูณหาร
Y Z ครบ
นะยกกำลังสองยกกำลังสามมีตรงนั้นหมดมีหมด
เราทำหน้าที่อะไรในรายการ
ด้วยความที่รายการที่ on air เราทำหน้าที่เป็นเหมือนทัพเสริมมากกว่าก็คือถ้าหากว่า อรรถรสในการดูเฉยๆเนี่ยเราก็จะดูไปเรื่อยๆแล้วบางทีก็เห็นว่าคนดูไปแต่พอมีทัพ อย่างเช่นนำทัพโดยพี่คริสหอรัศมีแขเจนเย่แล้วก็ทำไทยปุ๊บที่มานั่งดูตรงนั้นมันเหมือนคนเสียมอ่ะ
อ่า
เนี่ย แขกับพี่คริสก็จะเป็นเหมือนแบบพวกแม่ป้ายุค90ดูละครไปบ่นไปว่าอะไรไปแต่พอมาเจอทางไทยกับเจนเย่เราก็รู้สึกว่าเขามาใน
แม่ปะ
part ที่
เด็กเจนแซด
สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความคิดของเด็กรุ่นใหม่ Gen Z อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะมีหลากหลายครบรสเกี่ยวกับแบบว่า เรื่องความเห็นแตกต่างทางเพศเราสามารถเล่าได้ว่าเมื่อก่อนมันเปิดมากน้อยแค่ไหนสำหรับเจนเย่กับทางไทยก็เฮ้ยสมัยนี้ก็มันก็จะเลยมีอรรถรสหลากหลาย ความคิดเกี่ยวกับเรื่องเพศในนั้น
แล้วเราดู EP แรกมันยัง
อันนี้ ก็ดูจนจบสิคะ
บอกได้ไหมว่ามันมีคู่ไหนเคมีคู่ไหนที่มันแบบมาแน่ไง
อยากให้จับมือกัน แล้วบอกว่าเราจะเสียค่าฟ้องร้องไปด้วยกัน จะได้เล่าเลยจับมือเลยครับจับมือข้าเจ้าจับมือข้าเจ้า นะเราจะขึ้นศาลไปพร้อมกันแล้วจะเล่าเลย
เราเอา
ไม่มีรอบจับมือค่ะ
ไม่มีรอบจับมือเพ
ไม่มี เอายังพูดไม่ได้ใช่ไหมหรือ
ราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ ไปดูเองค่ะกับรักไร้ขอบเขต Love X ตุ้งตึงตึง
มาล่าสุดความภาคภูมิใจ Vogue ไต้หวันคือแคปรูปเรา
โอ้ยอันนั้นดีใจมากอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งด้วยความที่เราไปแข่ง Physical Asia มาแล้วก็จริงๆมีหลายสื่อเขียนนะครับไม่ว่าจะเป็นของฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็อย่างที่บอกแหละกระเทยเนาะมันไม่มีอะไรกว่าการได้แบบ จะออนไลน์แล้วก็แล้วแต่ขอแค่เป็น Vogue เถอะ จะ Vogue ไหนก็แล้วแต่ขอให้มาเถอะอะไรเงี้ยจนกระทั่งก็ได้เขาเรียกว่ามันก็ไปเขียนแบบ เขียนเกี่ยวกับแขอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นคู่แข่งหลายๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ได้เขียนเกี่ยวกับแขเกี่ยวกับเรื่องราว
ไปโออะไร
Physical ใช่เกี่ยวกับ Physical Asia ไงจริงอ่านไม่ออกครับเพราะเป็นภาษาไต้หวัน ก็เลยก็ไม่ออกแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งความ ความชื่นใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือมันชื่อใจทั้งแบบว่านิตยสารต่างประเทศให้ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าแล้วก็เป็นชื่อเรา
ใช่ ถูกต้องถามว่าทำไมต้องมาแคปเอามาลงไหมอยากอวดนั้นไม่ สิ่งที่เราทำงานอยู่ก็คือ Instagram TikTok Facebook ก็คือบริษัทเล็กๆของแขเพราะฉะนั้น portfolio ของเราก็สำคัญเหมือนกัน นะฮะไม่ว่าจะต่อตัวลูกค้าเองที่อยากจ้างวานเราหรือว่าลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะคะ
พี่แข
ก็เป็นที่รู้จักไปแล้วกับถ่ายรูปกับน้องลิซ่าด้วยนะตอนนั้น
ใช่แต่เลือกรูปที่เขาเลือกก็คือรูปที่ใช้กับน้องอะไรเงี้ยเราก็ โอเคอย่างเงี้ยก็
ค่ะพี่แขครับ ตอนนี้ไม่ได้เกียสัมภาษณ์พี่เกศไปแล้วหลายๆคนสื่อมวลชนก็ถามว่าแปลกใจตรงที่ว่าเฮ้ยนี่เป็นงานของชาว LGBT แต่กลับกลายเป็นวันนี้ผู้นำ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คือลูกเกดเมทินีสำหรับตัวพี่แข ยอมรับพี่เกดในฐานะที่เป็นแม่เป็นแบบพี่สาวเป็นผู้นำ
โอ้โห
ทำไมถึงตรงนั้น
เอาจริงๆอ่ะ ถ้าให้ยอมรับพี่เกดแต่ต้องบอกว่า เป็น เขาเรียกเป็น ตัดเรื่องเพศออกไปได้เลย ก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ เรื่องของจิตใจทางด้านความคิด มันทำให้เรารู้สึกว่าเรารักผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นซูเปอร์โมเดลไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกเกดเมทินีแต่รักผู้หญิงคนนี้ ในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อในสิ่งที่เขาพยายามจะโอบอุ้มในสิ่งที่เขา พยายามจะให้เราในสิ่งที่เขาใช้ชีวิตอยู่ว่าการที่พี่เกดจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เพื่อแค่อ๋อฉันเป็นซูเปอร์โมเดลฉันมีชื่อเสียงละฉันลูกเป็นนักว่ายน้ำตรงนี้เสร็จครอบครัวจะ happy เสร็จไม่แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่พี่เกดไม่เคยหันหลังให้แล้วก็คือเรียกว่าลากไปด้วยนะฮะแล้วก็ แขไม่รู้ว่าแขตอบผิดตอบถูกไหมแต่แขรู้สึกว่า พี่เกดเนี่ย จะบอกเสมอว่าไม่เคยลืมกลุ่ม LGBTQ AI+ บวกเพราะในวงการบันเทิงก็ต้องยอมรับว่า ไม่ได้เรียกว่าเป็นงานที่โทษนะฮะขอพูดง่ายๆนะว่ากระเทยชอบทำหรืออะไรแบบนี้ แต่มันเป็นงานศิลปะซึ่งมันแปลกมากว่าพวกเราสามารถทำมันออกมาได้ดีพวกเราสามารถ manage มันออกมาได้ดีแล้วพี่เกดก็จะคลุกคลีกับคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพี่เกดผมบอกอะไรสำหรับคนกลุ่มนี้แล้วพี่เกดไม่เคยทอดทิ้งน่าจะเป็นอีก part หนึ่งแล้วก็เป็นอีกคนกลุ่มหนึ่งได้ที่มีความสำคัญต่อชีวิตพี่เกดมากเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะฮะถ้าพี่เกดจะมาดูแลหรือว่ามาจากการประกวด Miss ACDC 2025 แต่แขว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้น แขว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าพี่เกดจัด อยู่ที่ว่าใครที่มา support พี่เกดมากกว่าอันนี้แหละฮะคือคำตอบที่เราจะเห็นกันได้ชัดมากกว่า
พี่แขกขอนิดนึง
ฮะ
ความห่วงใยของ น้ำท่วม
อ๋อ ตกใจเหมือนกันแล้วก็ ดูเยอะไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องลูกหายเสียชีวิตอะไรต่างๆเพราะหนึ่งเรามีลูกเราเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก แต่เราไม่เคยหันหลังให้ประชาชนแขบอกแล้วนะฮะ แขแค่ไม่ได้โพสต์หรือว่าอะไรในสิ่งที่แขทำแต่ แขเชื่อแขอยากให้ทุกคนเชื่อว่าแขเนี่ย support อยู่เสมอแขก็มีการบริจาคทำอะไรของแขเพียงแต่แขไม่ได้อยากจะ พูดหรือว่าอะไรไปเท่านั้นเองเพราะว่าแขก็อยากให้เก็บมันเป็น memory ความรู้สึกดีๆตรงนี้ไว้ของแขมากกว่านะแล้วก็อย่างบริจาคเนี่ยแขก็ ถ้าให้พูดเลยก็คือกับ พี่บุ๋ม นะฮะก็มูลนิธิองค์กรทำดีซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายง่ายที่สุดในสิ่งที่แขจะ support ได้อะไรเงี้ยแล้วแขก็จะคุยกับแม่บุ๋มเรื่อยๆในเรื่องของบริจาคแขก็จะมีบริจาคหลายครั้งนะแล้วก็แต่แขไม่เคยส่งสลิป นะ
พี่แขกให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ประสบภัย
ให้กำลังใจทุกคนฮะเชื่อว่าทุกคนก็ตกใจแล้วก็ช็อกไปตามๆกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ สำหรับบางคนนะแขรู้ว่ามันโหดร้ายสำหรับทุกคนฮะแต่ท้ายสุดแล้วตอนนี้น้ำเริ่มลดละ เรากำลังมองเห็นแสงสว่างนิดๆส่วนเรื่อง step ต่อไปก็ให้ดำเนินการตามหน้าที่ ในแบบที่ควรจะเป็นและแขก็หวังว่าสงขลาจะกลับมาได้ เร็ววันเพราะว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่แขก็เคยไปเที่ยวมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะคนสงขลาที่ต้องจำตรงนี้นะฮะ คนในประเทศไทยเรานะฮะต้อง yes baby ในประเทศไทยเราทุกคนนะฮะว่าต่อไปเนี้ยในสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนี้ยเราต้องเจออะไรแบบนี้อีกเยอะ เราไม่ต้องไปสู้กับธรรมชาติฮะเราใช้วิธีคิดดีกว่าว่าเราจะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ต่อไปได้ไงครับ ขอบคุณค่ะ
พี่แก insert นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมีรวมกับ กรรมการ
Yes.